มาซ่อม gaming แบรนด์ ASUS กันบ้างนะครับ part board อะไรเนี่ย DA0NJHMBAH0 โอเค โอ้ part board ยาวจัง น่าจะไม่มีวงจรนะ อาจจะมีแต่ board view ก็ได้พอเป็นแนวทางได้นะครับ อาการก็คือ กินกระแส หลัง on 0.09 นะมันกินกระแสต่ำนะครับ ลองดูนะ ตอนนี้เสียบเครื่อง on นะครับปึ๊บ เครื่อง on แล้วก็ กินกระแสประมาณนี้ครับ เริ่มจาก 0.01 แล้วกลายเป็น 0.09 นั่นเองก็คือ มันกินกระแสต่ำนะครับ มีไฟ ต่างๆครบไหม เดี๋ยววัดไฟ standby ก่อนนะครับ ไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์ ปกติไหม มีไฟ 3 โวลต์ มีไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ ไฟชุดนี้ไม่มีนะครับ ก็ที่ผมกากบากไว้ตรงนั้นคือวัดแล้วมันไม่มีนะครับ ขา 8 BIOS มีไฟ 3.3 โวลต์นะครับ แล้วก็ มีไฟเรื่องแรม 1.2 โวลต์ด้วย แปลกมีไฟเรื่องแรมออกมานะครับ แล้วก็ ชุดชาร์จไม่มีไฟ จุดตรงนี้ก็ไม่มีไฟนะครับเนี่ยผมจะกากบากไว้ไม่มีไฟนะครับ สองจุดนี้ไม่มีไฟเหมือนกัน ตรงการ์ดจอไม่มีไฟนะครับ CPU ที่แปลกคือ CPU ตรง CPU มีไฟฮะ มีไฟ 1.3 นะผิดปกตินิดนึงครับแปลกๆครับ เหมือนมีการทำงานผิดขั้นตอนอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมถอดทิ้งได้เพราะว่ากระแสมันต่ำนะครับ น่าจะ ไม่เป็นปัญหาอะไรกับ CPU อยู่แล้ว ที่แปลกคือกระแสมันต่ำมากนะครับ แล้วก็ไฟจ่ายบางจุดนะแปลกๆนะครับ ไฟชุดอื่นๆ อย่างเช่น ชุดเนี้ยมีคอยตัวเล็กๆอยู่นะน่าจะเป็นไฟเหมือนกันชุดนี้ ก็ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นไฟอะไรบ้างที่เรา จะต้องไล่นะครับ ถ้ากระแสต่ำๆแบบเนี้ย แต่มีไฟเร่งแรมเนี่ย ไฟลำดับต่อไปของไฟเร่งแรมเนี่ยก็คือพวกไฟ 1.8 กับ 1.05 นะครับ ผมยังไม่เห็นไฟ 1.8 เลย ขนาดคอยเล็กๆตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิด board view แล้วแหละว่าไฟ 1.8 มันหายไปไหนที่สรุปนะ เพราะว่ามันมีไฟเลี้ยงแรม 1.2 ประมาณเนี้ย แต่ว่าไฟ 1.8 กับ 1.05 มันหาไม่เจอ คือเราต้องไปไล่ไฟ 1.8 กับ 1.05 ที่จ่ายให้กับ PCS นะครับ มันจะต้องมีไฟ 1.8 1.05 ก่อนเนี่ยไฟนี้สำคัญ เดี๋ยวไปเปิด board view แล้วก็ดูตรงช่องเน็ตก็ได้ครับ ว่ามันมีคำว่า 1.8 ไหมให้วัดไหมแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู board view กันเลย Board view เราอาจจะพิมพ์ในช่องเน็ตนะครับ ช่องเน็ตตรงนี้เลย ช่องเน็ตตรงนี้ว่าบวก 1.8 GPU ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นของการ์ดจอแต่ลอง read ดูที่ว่าลองเลือก dropdown menu ดูว่าเอ้ย 1.8 มันมี 1.8 อะไรบ้างนะครับ มันก็จะมี 1.8 S5 ด้วยเนี่ย 1.8 S5 นะครับ ก็มีจุดวัดอยู่ตามนี้แอดเป็นไฟ 1.8 ที่ต้องมีนะครับ อยู่ตำแหน่ง อ๋อใช่นะครับตำแหน่ง คอยเมื่อสักครู่นี้คอยตัวเล็กๆครับ นี่แหละคอยตัวนี้เลยเนี่ยมันไม่มีครับ 1.8 มันเป็น 1.8 S5 มันน่าจะจ่ายออกมานะครับ เป็นไปได้ว่าEC มันน่าจะ enable ชุดนี้หรือเปล่า เดี๋ยว มาดูจาก board view กันนะครับ เพราะเราไม่มีวงจรเราดูได้แต่ board view ดูก่อนว่า PWM ตัวเนี้ยลองคลิก PWM นะครับ โอเค มีไฟอะไรบ้าง เหมือนจะเป็นไฟเลี้ยง 3V3 S5 เห็นไหมไฟเลี้ยง 3 โวลต์แล้วออกมาเป็น 1.8 ตรงเนี้ยเป็นออกมาเป็น 1.8 แต่ไฟเลี้ยง 3 แต่ขา enable นะเราไม่รู้ขาไหนการที่มันไม่ปล่อยนะสืบมาจากตรงนี้ก็ได้ครับ อันไหนเป็น enable ตึ๊บเราคลิกตรงนี้เราซูมเข้าไปดูโอเค มันไปเจอ C ลง ground ไปต่อไม่ได้ ไม่ใช่ขา enable อ่ะเราไปคลิกขาอื่นนะ โอเค นี่ใช่หรือเปล่า อันนี้ C ตัวนี้ลง ground นะตัวนี้ก็เป็น ground ไม่ใช่ เราเลื่อน pointer เมาส์ไปนะ R 0 โอห์มเห็นไหม R 0 โอห์มเรามาคลิกฝั่งเนี้ยนี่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 ขา enable มันชื่อว่าSLP sus อันนี้น่าจะไม่มีนะ SLP sus นะเป็นขา enable ของชุดนี้แน่ๆนะครับ โอเค แล้วมีขาไหนอีกที่ต้องสงสัยว่าเป็นขา enable เรามาคลิกกันนะครับ ตัวนี้คือ1ละขา 5 ตัวนี้ขา 4 ขา 4 มีอะไร ขา 4 มี R เป็นอันนี้เป็น P good ไม่ใช่ อันนี้เป็นไฟ 1.8 S5 อันนี้เป็นไฟที่ออกไปแล้วน่าจะเป็น feedback แสดงว่าขา enable มันอะขา enable มันอะคืออันนี้ SLP sus นี่มันไม่มีนะครับ และ SLP sus เนี่ยมันมาจากไหนล่ะ มันมาจาก PCH ครับ นี่เนี่ยมันมาจาก PCH แสดงว่า PCH ต้องทำงานก่อน แล้วไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ยเนี่ยถึงจะออกไป ถ้ามีSMP SAT เนี่ยไฟ 1.8 ก็จะออก นั่นก็หมายความว่าต้องให้PCH ทำงานก่อน ไฟ 1.8 ถึงจะออกนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้เงื่อนไขแล้ว แปลว่าเราจะต้องไปตาม PCH แล้วแหละมันมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ปล่อยไฟ 1.8 นะครับ เดี๋ยวไปดู EC ก่อนแล้วกันว่ามีความสัมพันธ์กับอะไรตรงตำแหน่งนี้บ้างนะครับ เราก็คงต้องไปวัด EC แบบละเอียดว่าการที่มันกินกระแสต่ำๆเนาะเพราะ EC เนี่ย มันไม่เปิด ชุดไฟชุด 2 หรือเปล่าเนี่ยชุดโยนไฟมันอาจจะไม่เปิดหรือเปล่าแบบนี้แล้ว EC เป็นคนสั่งเปิดแล้วที่มันไม่เปิดเพราะอะไร EC รออะไร มาเนี่ยแล้วก็ EC ต้องมีขา reset ขาโน่นไหนเราต้องไปวัด EC ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขา EC กันนะครับโดยการ ซูมเข้าไปหาตัว EC นะครับที่อยู่ใกล้ Connector Keyboard นะครับชื่อ KU1 พอคลิกเข้า Detail ก็ขึ้นด้านขวานะครับ เราไล่เช็คไปทีละขานะครับ ขาไฟAC in LED sensor บานพับอะไรเงี้ยพยายามไล่ไปทีละขานะครับ จริงๆแล้วเซนเซอร์บานพับนะไม่ต้องไปไล่เพราะเครื่องมัน on ได้แล้วนะ มัน on ไปแล้ว AC in ก็ไม่ต้องเช็คเพราะว่าเครื่องมัน on ไปแล้ว ถ้ามันมีปัญหาที่วงจรชาร์จมันจะเปิดไม่ติดครับแค่ต้องไปไล่ขาอื่นๆก็อย่างเช่นขาไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงนี่น่าจะมีอยู่แล้วแหละเช็คไหนก็ดีนะครับไฟเลี้ยงก็คือบวก3โวลต์ KBC ไฟเลี้ยง EC มีหรือยัง ก็ไม่น่าวัดนะเพราะว่า เครื่องมัน on ได้แล้วแสดงว่า EC มีไฟเลี้ยงไปแล้วถูกไหม ขา RMIT ใช่ครับ RSMRST นะขา reset กับ PWRBTN เดี๋ยวเช็ค RSMRST ก่อนแล้วกันนะครับมีหรือเปล่า เสีย reset อันนี้ต้องเช็คครับ RSMRST อ้าวเช็คสัญญาณ reset EC ก่อนนะครับ ต้องมาเช็คต้องกลับบอร์ดเนี่ย ต้องย้ายมาอีกฝั่งนะอยู่อีกฝั่งอยู่อีกฝั่งดึงปลั๊กออกก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เช็คขากลางด้านล่าง ตรงนี้มีไฟหรือเปล่ามีไฟหรือเปล่า มี 2.5 โวลต์ มันมีไฟแล้ว มันมีไฟแล้วก็คือขา RSMITEC นะครับมีไฟแล้ว แล้วมันออกไปมันชื่ออะไร มันมีขาออกไปชื่อขาที่4เนี่ยแปลก RIMIT แล้วตัวนี้มันไปไหนอะ RSMRST อันนี้เป็น ground อันนี้เป็น IMIT อ๋อสัญญาณ reset แล้วไปไหนกันเนี่ยมันเหมือนจะเข้ามาตรงนี้แฮะแต่ก็ไม่ได้เข้าไปที่ EC อ๋อเป็นสัญญาณ reset อ้าวเข้าใจแล้ว มันเอา R I M I T เนี่ย ผลิตออกมากลายเป็นสัญญาณ reset เพื่อไป reset PCH ชื่อว่า RSMRST นี่ไงขานี้ที่เข้า PCH นะครับ นั่นก็หมายความว่า ไอ้ตัวนี้แหละคือจุดเช็คที่สำคัญเลย มันมีสัญญาณ reset ออกไป reset PCH ไหม แล้วมันใช้เงื่อนไขอะไรในการ reset ในการผลิตสัญญาณ reset ที่จะไปหา PCH เนี่ยมันใช้อะไร น่าจะวัดขา 4ดูขา 4 นะครับ ขา 2 เนี่ยมันมีไฟนะ เมื่อกี้มันมีไฟนะครับ แต่ว่าขา 4 เนี่ยมันออกไปเป็นสัญญาณ reset ที่ไปเข้า PCH อันนี้มันออกมาจาก EC แล้วอันนี้มันไปเข้า PCH แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ เราต้องวัดขาที่ 4 เนี่ย มันออกจากนี้ไปนะครับที่ 4 มีไฟหรือเปล่ามาดูกันอ๋อจะจบละไล่ง่าย ๆนะครับ ไม่น่ายาก มีไฟหรือเปล่า ไม่มี แต่ขา2มี ขา2มี 2.5 โวลต์แต่ขา 4 ไม่มี ขา 5 มีไฟไหมอ๋อ มันมี 3.3 แล้วก็อันเนี้ยไม่มีไฟ ขา 4 ไม่มีไฟ ขา 1 ไม่มีไฟ ขา 2 มีไฟ 2.5 นะครับ มีขา 2 กับขา 5 มีไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ขา 5 อันเป็นไฟอะไร ขา 5 คือ อ๋อ ขา 5 เป็นไฟเลี้ยงครับ เป็นบวก 3 โวลต์ S5 เป็นไฟเลี้ยงก็เลยมีไฟจ่ายแล้ว แล้วก็อันเนี้ยไม่มีไฟนะครับ ส่วนขา 2 มี 2.5 โวลต์ ขา 1 ไม่มีไฟ แล้วก็ขา 4 ขา 4 ก็ไม่มีไฟ แสดงว่า EC มันทำงานแล้ว มันส่ง R R S M R S T E C มาแล้ว แต่ว่า R I M I T ที่ไปเข้า PCH เนี่ย มันไม่มี ต้องไปดู logic หรือเงื่อนไขของ U 6008นะมันคืออะไรเนี่ย ข้างในมันเป็นอะไร เราต้องดูอันนี้ครับ จะได้เข้าใจมันว่าเอ๊ะทำไมขานี้ไม่มี อันนี้มีทำงานยังไงในเนี้ยมันมีอะไร เราดูตรงนี้ครับ นี่ เวลาเราคลิกข้างนอกมันไม่มีdetail อะไร แต่คลิกตัวมันจะมีเบอร์ขึ้นครับ เห็นไหมครับ เป็น logic อะไรสักอย่าง ซึ่งเป็นเบอร์ NL 17S Z OK นี่เบอร์มัน เรา Copy ตรงนี้เลยครับ Copy เลยCopy เบอร์เนี่ยกด Ctrl C ก็ได้ Copy อ่ะ ไปดูใน Google เลยเข้า Google ไปเลยครับ วางลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยคำว่า Data Sheet เนี่ย เป็นข้อมูลขามัน เราอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร มันไม่มีวงจรนะ มีแต่board view แต่เราสามารถไปเจาะลึกขาพวกนี้มาดูได้ในเว็บ all data sheet ก็ได้ครับ alldatasheet.com ก็น่าจะมีขา data sheet มันขึ้นมาให้เห็นนี่ครับ นี่มันกดให้ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลด โอเค กดดาวน์โหลดแล้วมันให้ใส่โค้ด อ่ะใส่โค้ดไปนะครับ โอเค แล้วโหลดมาไว้บนเดสก์ท็อปก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วผมเปิดเลย เปิดเลย แล้วก็มันเป็น schematic นะครับ มันเป็นเหมือนลายวงจรนะเปิดให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับ NL 17 S Z 0 8นะข้างในเป็นอะไร อ๋อเนี่ยข้างในเป็น AND gate ครับ เป็น AND gate ที่ต้องป้อน input A และ B ขา3เป็น ground ครับ input A และ B แสดงว่า input A และ B ต้องมีไฟทั้งคู่นะครับ output คือ 4 ก็จะมีไฟออกไป แล้วก็ไฟเลี้ยงที่ขา5แสดงว่ามันเป็น logic ที่รอเงื่อนไขว่าต้องเป็นจริงคือ 1 กับ2เนี่ยต้องมีไฟทั้งคู่ครับ output ถึงจะมีไฟออกไปเขาเรียก AND gate ครับ ต้องมีไฟทั้งคู่ครับขา1กับ2 input ก็ง่ายละคราวนี้วนกลับไปดูตรง board view นั่นแหละ1 2มันก็ต้องมีไฟใช่ไหมซึ่งเมื่อกี้ผมไปวัดแล้วขา2มีไฟ 2.5 ไงเมื่อกี้ขา1ไม่มีไฟ ขา4มันก็เลยไม่มีไง มันก็เลยไม่เปิดไฟ 1.8 เพราะว่า PCH เนี่ยมันต้องทำงานก่อน PCH ทำงานก็ต้องมีไฟอะไรออกไป นี่ไง logic ที่มันป้อนขา1นี่เห็นไหม SLP sat SLP sat ออกมาจากไหนดูนะ น่าจะออกมาจากตรงนี้เนี่ยมันออกมาจาก PCH ที่คุยกันไว้เนี่ย PCH เสียหรือเปล่าเนี่ย มันถึงไม่มีไง ง่ายๆเลยคราวนี้เอามาแล้วมาแล้ว PCH เสียได้ ก็ต้องไปไล่เนี่ยว่า SLP sat เนี่ยมันไม่มีไฟใช่ไหมงั้นเราก็หลอก logic สิลองหลอกดูก่อนเพื่อดูว่าไฟ 1.8 ไฟนู่นไฟนี่มันยอมปล่อยไหม EC มันยอมทำงานไหม มันมีการโยนไฟข้ามวาล์วข้ามไฟชุด 2 อะไรหรือเปล่าแบบนี้ครับ มีไฟที่จ่ายเพิ่มขึ้นมาไหม เมื่อกี้คอยหลายจุดที่มันไม่มีไฟมา แสดงว่ามันรอ logic ของPCH ทำงานก่อนไง แต่เราก็หลอก logic test ดูว่ากระแสมันกินเยอะขึ้นไหมเอางี้ก็ได้ครับเนี่ยเราสามารถที่จะบายพาส3โวลต์นะใส่ขา1ก็ได้เนี่ย3โวลต์เนี่ยนะเอามาใส่ขา1หลอกมันว่าSLP sat มันออกไง หลอกมันว่า PCH โอเค ดูซิว่ามันจะกินกระแสเพิ่มขึ้นไหมทำงานไหมแต่ว่ามันทำงานไม่ได้หรอกเพราะ PCH มันเสียถูกไหมถ้ากรณีนั้นนะแต่ว่าเราจะอยากบายพาสเพื่อ test ไง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมยัดไฟตรงนี้ใส่ตรงนี้เลยมาลองดูกัน นี่นะ ผมจะโยง ลวดจากขานี้ใส่ขานี้เลยครับ มาใส่เลย โอเค เรียบร้อย บายพาสแล้ว โอเค เรา logic แล้วเราเสียบดูซิว่ากระแสมันเปลี่ยนไปไหม ดูแค่เลขกระแสตอนนี้ก่อนนะกับขาที่4เนี่ยจะมีไฟออกไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมวัดขา4เอาไว้นะครับ เป็นการหลอกให้มัน output ออกมีไฟออกไป แล้วกระแสเพิ่มขึ้นไหม นี่กระแสเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ0 อะไรนะ 0.17 แอมป์ นี่กระแสเพิ่มขึ้นด้วย ขา4มีไฟออกไปแล้ว มีออกไปแล้วนะครับมีจับอาจจะไม่แน่นนะ มีไฟออกไปแล้ว มีไฟออกไปแล้วนะครับ กระแสเลยเพิ่มขึ้นเห็นไหม 0.17 แอมป์เลยเห็นไหม เอาละ แต่ว่าเครื่องมันทำงานไม่ได้หรอกครับ เพราะเนื่องด้วยว่า เราแค่ต้องการพิสูจน์ว่า PCH มันเสียจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขาSLP sat ขา SLP sat มันไม่ออกนะครับ เพราะขาเนี่ยมันไม่ออกแสดงว่า PCH มันเสีย แต่เราไปวัดไฟจุดอื่นดูก่อนว่า ไฟจุดอื่นมันออกเพิ่มไหมนะครับนี่ผมบายพาสตัวนี้หลอกมันว่า PCH โอเค เพื่อจะ test ระบบเฉยๆครับ เราก็ ไปวัดอะไรนะ ไฟที่มันไม่ออกก่อนหน้านั้นที ใช่ไหมไฟ 1.8 เนี่ยมันไม่ออกเนี่ย เราไปวัดที่มันมีหรือเปล่า ไฟ 1.8 มันไม่ออกใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็น3โวลต์5โวลต์ที่กากบาทไว้นี่คือไฟที่มันไม่ออกเห็นไหมครับ มันไม่ออก ไฟบางจุดที่มันไม่ออกมันออกมาไหมตอนนี้ เพราะ EC เป็นคนสั่ง งานนะครับ แต่จะเห็นว่ามันมีไฟออกมาเพิ่มมาเห็นไหม ตัวนี้ 1.76 โวลต์เห็นไหมที่กากบาทไว้ตอนแรกไม่มี ตอนนี้มันมีไฟนะ แล้วก็ไฟเลี้ยงแรมไอ้ 1.2 นั้นมันมีอยู่แล้วตอนแรก แต่ว่า ไอ้ไฟ 1.8 น่าสนใจเนี่ยตำแหน่งคอยตัวนี้เห็นไหมเราวัดตรง C ตัวนี้ก็ได้เนี่ย มันมีไฟออกมาไหมเนี่ยมีไฟออกเห็นไหมครับ มีไฟออกซึ่งตอนแรกมันไม่ออกนะตรงนี้ไม่ออก ตรงนี้ก็ไม่ออกนี่ตรงนี้เนี่ยกากบาทไว้เนี่ยไม่ออกไม่รู้ออกหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ออกครับไฟจุดนี้ยังไม่ออกนะ ก็ยังไม่ออก ปล่อยไปแต่ว่า ไฟชุดนี้ก็ไม่ออกที่กากบาทไว้เนี่ยไม่ออกเหมือนกัน ปรากฏว่าออกเห็นไหมครับ ออก 1.8 เอ้ยมันมีไฟออกเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้กากบาทไว้ไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟ อ๋ออันนี้ก็ไม่มีไฟยังไม่มีไฟนะครับ ยังไม่มีไฟ แล้วไฟเลี้ยง CPU เป็นไฟ 1.07 แต่ตอนแรกวัดได้ 1.3 เห็นไหมมันรวน มันเพี้ยนแต่ความจริงมันจะวัดได้ 1.05 โดยประมาณ 1.07 เนี่ยมันก็มีไฟแล้วนะ อ๋อมีไฟแล้ว แสดงว่าที่มีปัญหาจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ EC มีปัญหา เพราะ EC มันสามารถ เปิด enable อะไรต่างๆ ชุดไฟหลายจุดได้นะครับ แล้วก็ คำสั่งSLP sat นี่แหละ มันจะไปเปิดไฟพวก 1.8 พวกอะไรพวกนี้ครับ ให้มันออกมา แต่ว่าไฟ 1.8 เองก็ไม่ออกมาเนื่องด้วยอะไรอ่ะ เพราะเนื่องด้วยเพราะว่า PCH มันเสียครับ อันนี้ก็บอกได้ 100%แล้วว่าPCH มันมีปัญหานะครับ เอาละกระแสก็กินเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มีอย่างเดียวคือเราต้อง เปลี่ยน PCH นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน PCH แล้วก็ ทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่า PCH เสียลักษณะคือขาที่ชื่อว่า SLP SUS นะครับ ไม่มีไฟออกมานั่นเอง แสดงว่า PCH มันเสียนะครับทำให้กินกระแสต่ำแล้วก็ไฟแต่ละจุดเปิดไม่ครบนั่นเองนะครับ พอมันมีไฟปั๊บมันก็ทำงานแล้วก็ปล่อยไฟชุดต่อๆไปนะครับ อันนี้คือ PCH ตัวนี้เสียครับ เสียแล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาที่บายพาสไว้ออกด้วยครับ